สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตาม Mayu เจ็ดเก้าเก้า ทำนายทายทัก วันนี้เราก็จะมาทำนายดวงชะตาของคนทั้งเจ็ดวันนะคะ เราจะมาเจาะความรักโดยตรงเลยนะคะ ส่วนดวงทั่วไปก็ทำให้แล้วนะคะสำหรับคนทั้งเจ็ดวัน ในที่นี้เราจะมาเจาะความรักนะ ของคนทั้งเจ็ดวัน เราจะมาเริ่มดูคนที่เกิดวันอาทิตย์ มาดูดวงความรักของคนที่เกิดวันอาทิตย์ ดูซิเป็นอย่างไรบ้างนะ ก็เริ่มตั้งแต่ที่คุณเปิดดูนี่แหละ เปิดดูช่วงไหนคุณก็เช็คได้เลยไปจนถึงประมาณตุลาคมนะ หลังจากนั้นเราจะมีการทำนายให้อีกครั้งหนึ่ง ในสถานการณ์ของความรัก เป็นการทำนายโดยรวมๆนะคะ ใครมีความรักดีอยู่แล้วเข้ามาดูก็อย่าเคร่งเครียดนะ อย่าซีเรียส นะ ในความรักครั้งนี้ของคนที่เกิดวันอาทิตย์ ดูดูแล้วรู้สึกอารมณ์ของความรักของคนที่เกิดวันอาทิตย์รู้สึก ดูห่างเหินซึ่งกันและกันนะ เหมือนกับเบื่อมาก เหมือนกับ เหมือนกับ เหมือนอยากจะ ไปทำอะไรที่มันตามใจตัวเองก่อน นะ มันเหมือนหาตัวเองไม่เจอว่ามันมันรักกันไหม อ่า หรือไม่ไม่พอใจในความรักที่เป็นอยู่เนี่ย คนรักเองก็เหมือนกัน รู้สึกจริงจัง รู้สึกว่า มุ่งมั่น ไม่ค่อยสนใจซึ่งกันและกันเท่าไหร่ แต่ดูเหมือนว่าความความสัมพันธ์เนี่ยเหมือนกับว่าดูไปดู เหมือนดูดีอ่ะ เหมือนยังมีอะไรที่ดีต่อกันอยู่ในความสัมพันธ์ พูดง่ายๆคนรักอาจจะบอกหาเงินก่อน มุ่งมั่นจริงจังในเรื่องปากท้องก่อน ในสถานการณ์ของคนเกิดวันอาทิตย์ก็เหมือนกันสำหรับความรักของคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ย รู้สึกว่ามัน ความรักมัน มันยัง ยุ่งยุ่งอ่ะ มันหาทางออกให้กับตัวเองไม่ได้ในสภาวะตอนนี้ บางท่านอาจจะระแวงกันมากเกินไป หรือไม่ไว้ใจกัน บางท่านฉันก็อยากอยู่อิสระอยู่ นะ ยังไม่อยากจะ สนใจเรื่องความรักเลยตอนนี้ แต่ถามว่ามีปัญหากันไหม ทะเลาะกันไหม บางท่านมันก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องทะเลาะกัน อ่า ก็เหมือนกับดีๆกันอยู่เนี่ย แต่ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไม ถึงอยากจะออกไปจากจุดนี้ก่อน ขอไปหาจุดยืนให้กับตัวเองก่อน อยากจะทำอะไร อ่า มันเป็นอย่างนั้นนะ คนรักเองเขาก็เหมือนกับ มีความอดทนสูงนะ มีความอดทนสูง ในเมื่อปัญหามันเกิดขึ้นเนี่ย เขาก็อยากพยายามที่จะทำให้ดีที่สุด นะ มุ่งมั่นจริงจังหลายๆเรื่องอะ รวมทั้งการทำมาหากินหรือรวมทั้งเงินเงินทองทองอะ แต่อยากเลิกไม่ได้อยากเลิกนะ แต่มันอดทนกับ กับ ความเป็นอยู่ทุกวันนี้นะ อ่า มันเลิกกันมันก็ยังเลิกไม่ได้เพราะมันยังมีอะไรผูกพันผูกมัดกันอยู่ ในเรื่องของอดีต สิ่งดีๆก็ยังมี อดีตที่ฝังใจ ที่ดีต่อกันก็ยังมี อ่าสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์จริงๆแล้วคนวันอาทิตย์เนี่ยเป็นคนที่ ค่อนข้างจะจริงใจนะจริงจังด้วยแล้วชัดเจนด้วยในอารมณ์ นะ เป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็ความอ่อนโยนก็มีในตัวแต่ค่อนข้างช่วงนี้รู้สึกว่า จะอารมณ์ค่อนข้างจะแปรปรวนอยู่หน่อยนึงนะ อาจจะเป็นในเรื่องที่แบบเศรษฐภาวะเศรษฐกิจ ทำให้ไม่มีอารมณ์ไม่มีความโรแมนติก ขอไปหาเงินก่อนขอให้ไปตั้งหลักก่อนอะไรประมาณเนี้ย เพราะนั้นมันเป็นเรื่องของความอดทนที่จะอยู่ด้วยกันยังไง นะแต่ยังไงก็ตามนะ ก็ยังไม่ถึงขั้นที่จะตัดขาดจากกันได้ง่ายๆในช่วงนี้ นะ ในสภาวะของคนที่มีครอบครัวแต่งงานแล้วเนี่ย ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาในลักษณะที่มันดูห่างเหินหรือว่ามันอดทนต่อกันแต่ว่า รักครอบครัว นะ อยากจะทำให้ ความเป็นอยู่ดีอยากให้มีความสุขในครอบครัว นะ เรื่องปากท้องสำคัญเป็นที่หนึ่ง นะแล้วก็มองหาสถานการณ์ พยายามที่จะทำให้ดีที่สุด บางท่านอยากออกไป ออกไปค้นหาตัวเองออกไปจะทำอะไรเพื่อที่จะให้ครอบครัวมีความสุขอ่ะ แต่มันก็เกิดการระแวงกันขึ้น เป็นอย่างนั้นนะคะ แต่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ คนที่มีปัญหากันก็มีโอกาสที่จะเริ่มต้นปรับความเข้าใจกันนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ แม้ว่าคุณจะอยู่ด้วยกันด้วยความอดทนด้วยความ ทุกข์ใจรอโอกาสบางท่านรอโอกาสอยากเป็นอิสระก็มี แต่มันยังไม่ถึงจุดจุดนั้น มันก็มีโอกาสที่จะเริ่มต้นที่ดีต่อกันได้ เหมือนกับครอบครัวอยู่กันเหมือนมีความสุขแต่ภายในรู้สึกว่ายัง ดูไม่สนใจกันเท่าที่ควรนะคะแต่หนทางที่ดีก็คือ ต้องปล่อยให้มันเป็นไปค่อยเป็นค่อยไป ทำตามใจที่ตัวเองต้องการ แต่ต้องพูดคุยกัน นะหาเหตุหาผลพูดคุยกัน ในปัญหาที่มันเกิดขึ้น นะยังไงก็ยังรักครอบครัวนะคะคนที่เกิดวันอาทิตย์ นะ อยากจะประสบความสำเร็จ คิดอะไรก็อยากทำให้เสร็จ ในสิ่งที่ตัวเองทำค้างค้างไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินก็ตามมันเป็นอย่างนั้น คนที่ คบกันหรือเป็นแฟนกันกับคนที่มีครอบครัวเนี่ยพูด ควบคู่ไปเลยนะคะ คนที่คบกันอยู่เนี่ยมันก็ยังตัดกันไม่ได้ มันเหมือนกับไม่โรแมนติกอะแต่ความรักยังยังมั่นคงอยู่นะ อ่าความสัมพันธ์ก็ยังดีแต่ขอไปหาเงินว่างั้นเถอะ ถ้าวางแผนที่จะแต่งงานกันก็ต้องรอ รอด้วยความแบบรอโอกาสดีๆอยู่อยากจะเริ่มต้นที่ดีต่อกันอยากจะเริ่ม หาเงินเก็บหอมรอมริบเนี่ยเรื่องเงินเงินทองทองสำคัญ คนที่คบกันอยู่เนี่ย บางท่าน เอ่ออยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันมาแยกกันไปเนี่ย มันมีความรู้สึกว่าอยากจะไป ค้นหาจุดยืนของตัวเองก่อน ออกไปจากจุดนี้แล้วยังยังคิดถึงกันอยู่ นะฉันก็จะมาแต่งกับเธออะไรประมาณนี้นะคะ อืม มันเกิดลักษณะ เลยไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกัน นะ มันระแวงกัน โดยเฉพาะคนที่เป็นม่ายเนี่ยคบกันเป็นแฟนกันเนี่ย นะ เพราะนั้นมีอะไรก็คุยกันตกลงยังไงก็ตัดกันไม่ขาดนะแต่ในอนาคตมันก็อยู่ด้วยกันอย่างอดทนน่ะนะ อย่างแบบ เขาเรียกว่า บางท่านอยู่เพื่อสังคมหน้าตานะอนาคตความรักเนี่ยมันอยู่ อยู่เพื่อหน้าตาอยู่เพื่อสังคม แต่ยังไงก็ตามไม่มีเกณฑ์ที่จะไปจากกันง่ายๆนะคนที่เกิดวันอาทิตย์เพียงแต่ว่ามันเป็นช่วงสภาวะที่ดูเบื่อหน่ายกันน่ะ ดูห่างเหินต่างคนก็ต่างเออไม่สนใจอย่าเอาความรักมาเป็นที่หนึ่งเลย นะเอาความอยู่รอดหรือเอาเหตุเอาผลดีกว่าความรักมันก็ยังมีต่อกันอยู่แล้วล่ะ เออมันเป็นอย่างนั้นนะคนที่เกิดวันอาทิตย์นะ คือไม่ค่อยจะ อะไรมากมายกับความรักแล้วตอนเนี้ยนะ หาเงินถ้าคนคบกันอยู่ก็หาเงินที่อยากจะมาสร้างครอบครัว นะความสัมพันธ์ก็ยังดีอยู่นะแต่ก็ต้องอดทนสูงหน่อยในอนาคต ไอ้ความเจ้าชู้กรุ่มกริ่มความมีเสน่ห์ของคนวันอาทิตย์หนึ่งอะ ทำให้คนรัก นะระแวง นะหรืออาจจะใช้ระบบที่มันเข้มงวด นะเป็นอย่างนั้น แต่ยังไม่มีเกณฑ์ที่จะไปจากกันง่ายๆก็ยังมั่นคงต่อกันอยู่นะคะสำหรับคนที่คบกันคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ย มองการไกลคือพูดง่ายๆจะสร้างครอบครัวจะต้องมีการวางแผนน่ะ มาอยู่ด้วยกันแบบไม่มีสตังค์เนี่ยมันก็แย่อยู่เพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันอาทิตย์จึงวางแผนที่จะใช้ชีวิตครอบครัว ต้องมีความพร้อมเพราะฉะนั้นความรักมันเหมือนกับยุ่งเหยิงหาทางออกให้กับตัวเองว่าจะเอายังไงดี ขอไปหาเงินก่อนแต่ถามว่ายังรักไหมก็ยังรัก ขอไปหา ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบก่อนอ่า ไปดูใจตัวเองก่อนในบางท่านน่ะ แต่คนรักก็พร้อมเสมอนะยังมีอยู่ตลอดถึงแม้จะ ทุกข์ใจรอคอยอยู่นะมีความหวังอยู่นะที่จะสร้างครอบครัวครอบครัวด้วยกันเนี่ย ไม่ต้อง วิตกกังวลนะประมาณนั้นเพราะว่ายังมั่นคงต่อกัน นะ มีความพร้อมเรื่องเงินเมื่อไหร่แต่งเมื่อนั้นว่างั้นเถอะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ที่คบกันเนี่ยเป็นแฟนกันเนี่ย บางท่านอยู่ด้วยกันแต่ก็ มันเกิดการเบื่อหน่าย ยังไม่ได้แต่งสักทีเอาไงอะไรประมาณเนี้ย ก็ไปหาเงินหาจุดยืน หาวัดใจตัวเองยังรักกันดีไหมก็ยังรักกันดีนะมันตัดกันไม่ได้ นะคะ ในสถานการณ์ของคนที่คบกันเนี่ย ส่วนคนที่เป็นโสดเนี่ยจริงๆแล้วนะคุยกันไปนะ คุยกันไปเหมือนกับจะไปได้ดีแต่จริงๆยังไม่ได้เกิดความรักเกิดขึ้นเลย นะ คนที่จะเข้ามาในชีวิตของคนวันอาทิตย์ในช่วงระยะนี้โดยเฉพาะคนโสดนะ คือเขาต้องการที่จะหาคู่แท้หาเพื่อนอย่างจริงๆจังๆแล้วคนคนนั้นต้องพร้อมด้วยในลักษณะของการเงินว่างั้นเถอะ เพราะว่าเขาไม่อยากลำบากอีกต่อไป อ่า บางท่านเป็นม่ายที่โสดนะ แล้วคนที่เข้ามาก็ใช่ว่าเขาจะชอบนะเขาก็อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่เหมือนกัน เขารอโอกาสรอเขาอยากจะหลุดพ้นจากจุดที่อยู่คนเดียวอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเขาก็ตั้งกำแพงของเขาเหมือนกันคนที่เข้ามาเนี่ย นะ เหมือนกับไม่อยากเจอปัญหาอีก นะ เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์จึงเป็นอะไรที่ยังดูๆกันไปอยู่ บางทีก็คบกันเพื่อให้รู้ว่า เธอคือแฟนฉันนะฉันคือแฟนเธอนะแต่ในความรู้สึกก็ยัง ยังคุยคุยกันไปแค่แฮปปี้คุยกันไปอ่ะแต่ยังไม่ถึงขั้นที่จะ ตัดสินใจชอบกันจริงๆจังๆว่างั้นเถอะเพราะต่างคนก็ต่างมีอดีตยังไม่ลืมนะคนโสดบอกได้เลยถึงแม้จะมีคนเข้ามาพูดคุยแต่ยังไม่ได้ตัดสินใจจะชอบจริงๆจังๆไม่ว่าจะเป็นคนที่เข้ามาหรือคนหรือตัวคุณเองก็ตาม ก็ต่างมีอดีตหมด ส่วนคนวันอาทิตย์น่ะต้องการความมั่นคงต้องการเงินต้องการมิตรภาพที่ดี นะ ไม่อยากจะมีปัญหาทะเลาะ ในเรื่องของ เวลาคบกันไปไม่อยากคือไม่อยากเปลี่ยน ไม่อยากหาใหม่อยากมีความมั่นคงเนี่ย แต่ถามว่าคุยกันไปได้ดีไหมคุยกันไปได้ดีอยู่นะคะช่วงนี้ความสำคัญไปได้ดีอยู่ แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นที่จะชอบว่างั้นเถอะนะในระยะช่วงนี้ความรักของคนที่เกิดวันอาทิตย์ เพราะนั้นจึงเป็นอะไรที่ต้องแบบ หาความสบายใจให้กับตัวเองหน่อยนะคะชาววันอาทิตย์รู้สึกมันห่อเหี่ยวในเรื่องของความรักเบื่อหน่าย อยากออกไปหาจุดยืนอยากไปค้นหาตัวเองอยากจะ ยังอยากจะเป็นอิสระอยากจะไปหาจุดยืนหา เหมือนกับ จิตใจมัน มันวุ่นวายในใจอะว่างั้นเถอะนะคนวันอาทิตย์ เพราะนั้นอยากทำอะไรก็ทำไปก่อน ถ้าตัดสินใจจะทำก็ทำไปถ้าอยู่ด้วยกันมันยังไม่มีความสุขแต่ยังรักกันแต่มันยังไม่มีความสุขอะ ก็ขอไปทำในสิ่งที่ตัวเองทำไปเจอแล้วมันเจอปัญหาน่ะ มันจะนึกถึงกันและกันนะประมาณนี้นะคนที่เกิดวันอาทิตย์ แต่ทั้งคู่เนี่ยยังอดทนที่จะสร้างชีวิตสร้างครอบครัวทั้งคู่เลยอดทนทั้งคู่อะนะคะ ส่วนคนโสดก็อย่างที่บอกอะยังไม่ถึงขั้นชอบ เพราะต่างคนต่างมีอดีตที่ฝังใจนะคะ ในลักษณะของความรักของคนที่เกิดวันอาทิตย์ก็คงประมาณนี้นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ไปจนถึงตุลาคมนะอย่าซีเรียสนะคะ ท่านไหนไม่ชอบก็ผ่านไปนะคะ ส่วนคนที่ชอบกันเหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันต่อนะ จะได้มีคลิปใหม่ๆออกมาให้ท่านได้เช็คดวงอีกในคราวต่อไปนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ